วันนี้นะคะเรามาลงแปลงสาธิตให้ดูเลยนะคะ ทดลองขับให้ดูเลยนะคะสำหรับยันม่านะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนิดนึงนะคะ ยันม่านะคะ ลูกค้า อี เอฟ นะคะ ตัวนี้จะเป็น เจ็ดสองห้า นะคะอ่าเป็นค่ายของยันม่าเจ็ดสิบสอง แรงม้านะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง แรงม้านะคะ ขายราคาไม่ถึง ห้าแสน บาทนะคะ ใช้งานให้ ดูเลยนะคะ ใช้งานได้ทุกระบบจริงๆ ตัวนี้ติดกับผานสามของคูโบต้านะคะ อันนี้ไถต่ออ้อยนะคะ ลูกค้าล้มดีมากเลยนะคะ แรงไม่ตกนะคะ ราคานะคะ ลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เช็คให้นะคะ ลูกค้าเช็คให้เบื้องต้นนะ รถสวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นรถปีหกสองนะคะ เป็นรถปีหกสองนะ ใครที่มองหารถนะคะ สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ ต้องที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ อย่างเช่นคันนี้นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถพร้อมใช้นะคะ ลูกค้ารถพร้อมใช้มากนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีบริการตรวจเช็คให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคะบริการตรวจเช็คให้นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สดธกสโรงงานได้หมดนะคะ เจ็ดสิบสอง แรงม้านะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ โทรหรือแอดไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า ศูนย์ สาม แปด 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 ค่ะ ยันม่านะคะ ใช้งานดีแน่นอนนะคะ ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์จ้า